ทำไมการแชงคูดนั้นถึงไม่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพื่อจะไปเป็นราชาโจรสลัด สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นนะครับก็จะเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่แบบว่าพกพาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้พวกเรานะครับรับชมแบบจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับความสนุกในการต่อสู้มิตรภาพของแต่ละตัวละครและก็ความฝันนะครับของแต่ละตัวละครนั้นที่ต้องการจะไปถึงให้ได้ซึ่งได้พูดว่านะครับความฝันอันไหนนะครับที่เป็นความฝันสูงสุดแล้วนะครับของตัวละครที่เป็นพระเอกของเรื่องอย่างทางด้านลูฟี่นักกินของเราก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับการเป็นราชาโจรสลัดเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับก็พร่ำเพ้อและก็พูดเสมอแหละครับว่าเขานั้นจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้พวกเรานะครับก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละครับว่านี่แหละก็คือความฝันนะครับที่มันสูงสุดแล้วของชายผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัดอย่างมังกี้ดีลูฟี่แต่ถ้าหากเราลองย้อนกลับไปดูนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับว่าลูฟี่นั้นเนี่ยมีความใฝ่ฝันซะเหลือเกินว่าเขานั้นอยากจะเป็นราชาโจรสลัดมันมาจากที่ใดกันแน่ก็มาจากชายผมแดงๆนี่แหละครับที่มีบาดแผลนะครับที่อยู่ที่ตาของเขาอย่างทางด้านแชงคูดนี่เองที่ดันนะครับไปสร้างความฝันให้กับลูฟี่นะครับโดยการแบบเป็นจุดกำเนิดและการน้องให้ลูฟี่นั้นอยากจะเป็นโจรสลัดเอ่ยหรืออยากจะเป็นราชาโจรสลัดซึ่งในตอนนั้นนะครับทางด้านแชงคูดของเรานะครับก็ยังมีแขนครบนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครบหมดเลยแต่ก็ต้องเอาแขนตัวเองนั้นนะครับไปให้ปลานะครับงับเข้าไปนะครับจึงทำให้เขาก็กลายเป็นชายแขนเดียวเป็นที่เรียบร้อยและนั่นนะครับก็เป็นการทิ้งความฝันให้กับลูฟี่ว่าจะต้องเป็นราชาโจรสลัดแต่หลายคนก็คือเกิดข้อสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมกันแชงคูดนั้นน่ะถึงว่าทำไมไม่เป็นนะครับราชาโจรสลัดเองเสียล่ะทำไมไม่มุ่งหน้านะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลทั้งที่นะครับคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นั้นเนี่ยก็คือเป็นราชาโจรสลัดใช่ไหมไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาโจรสลัดแชงคูดนั้นเนี่ยก็ควรจะไปได้สิมันยากตรงไหนกันโอเคในคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้แบบจัดเต็มกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากทุกคนนั้นได้ทราบแหละครับว่าคนจะเป็นราชาโจรสลัดได้นั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับก็คือจริงๆถ้าพูดถึงวิธีการเนี่ยมันยากเหลือเกินแต่ถ้าพูดถึงผลลัพธ์ที่ได้มานะครับว่าจุดมุ่งหมายจะไปนั่นน่ะง่ายๆเลยครับก็คือการที่คนคนนั้นจะต้องไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลให้ได้ซึ่งจะเป็นเกาะนะครับที่เขาว่ากันว่ามีสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชอยู่นะครับแล้วก็คว้าสมบัติวันพีชมาเขาคนนั้นนะครับก็จะเป็นราชาโจรสลัดตัวจริงเลยเห็นไหมมันง่ายซะเหลือเกินแต่ก็นั่นแหละครับพูดไปมันก็ง่ายนะครับแต่หนทางในการที่แค่จะไปนะครับเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นมันก็เป็นอะไรที่แบบยากสุดๆแล้วแหละครับเนื่องจากว่าการที่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นไม่ใช่นะครับที่แบบจะเดินดุมๆสุ่ม4สุ่ม8นะครับในการไปหรือจะเป็นการว่ายน้ำไปก็ไม่ได้นะครับเพราะหากจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นนะครับจะต้องหารถโพเนกีฟให้ได้ก่อนนะครับซึ่งจะเป็นโพเนกีฟสีแดงเท่านั้นซึ่งโพเนกีฟนะครับมันมีหลายสีนะครับหรือว่าหลายรูปแบบเลยนี่แหละจะต้องหาสีแดงและใช่ว่านะครับการหาได้1ก้อนนั้นก็จะสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้เลยแต่ว่าจะต้องไปหาให้ได้นะครับทั้งหมด4ก้อนด้วยกัน ซึ่งแต่ละก้อนนั้นนะครับก็อยู่ในการครอบครองนะครับของผู้ยิ่งใหญ่ไข่ทองคำในเรื่องทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับอย่างก้อนแรกที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คืออยู่กับทางด้านของบิ๊กมัมแต่ทางด้านของบลูคนั้นนะครับได้ทำการก๊อปปี้โพนิกิฟนั้นมาแล้ว คือไม่จำเป็นต้องเอามาตั้งแท่งแหละเอาแค่แบบแพลนนะครับของโพนิกิฟนั้นมาก็เพียงพอ หรืออีกหนึ่งก้อนนะครับที่เขาว่ากันว่าไคโดกำลังครอบครองอยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งก้อนที่สำคัญนะครับหากพวกลูฟี่นั้นสามารถไปขโมยแล้วก็แย่งชิงมาได้นะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญด้วยในการได้มานะครับโอเค อย่างผมพูดมาเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่กับ2จักรพรรดิหลักๆในเรื่องแล้วถูกไหมแหละครับซึ่งการที่ว่าหาให้ได้ครบ4ก้อนนั้นก็ใช่ว่าพอหาครบแล้วจะได้ไปเลย เป็นเพราะว่านะครับอักษรโบราณนะครับที่สลักอยู่ในโพนิกิฟนั้น เป็นอักษรที่มันตายไปแล้วนะครับไม่ได้หมายความว่ามัน dead สมอลเล่นะแต่ว่ามันไม่มีใครสามารถอ่านอักษรนี้ได้แล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับก็เสียชีวิตไปหมดแล้วทั้งนั้นเลย มีเพียงแค่นิโคโรบินเท่านั้นในตอนนี้นะครับที่แบบว่าสามารถอ่านได้นะครับเพราะว่าคนที่พยายามจะศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องการอ่านโพนิกิฟพวกนี้นะครับบ้างก็แก่ตายไปแล้วนะครับหรือบ้างนะครับก็ถูกรัฐบาลเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้นะครับต่อให้หาครบ4ก้อนแต่ถ้าอ่านโพนิกิฟไม่ได้แล้วก็นะครับมันก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์แบบสุดๆไปเลยล่ะเห็นไหมนะครับแค่การจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพื่อทำการแย่งชิงนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก็ว่ายากแล้วถูกไหมและหลายคนก็คงสงสัยว่าแต่ว่าทางด้านของแชงคูดเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตนะครับเด็กฝึกหัดของเรือของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ก็น่าจะมีหนทางในการไปหรือเปล่า แต่เราต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วนะครับในวันที่ทางด้านกลุ่มโจรสลัดของโรเจอร์นั้นนะครับไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชตอนนั้นนะครับทางด้านของแชงคูดนะครับก็ยังเด็กเสเหลือเกินบวกกับการที่ว่าทางด้านของบากี้นั้นนะครับดันป่วยซะก่อนและทางด้านของแชงคูดนั้นนะครับดันจะต้องอยู่ดูแลนะครับทางด้านของบากี้จึงไม่ได้ไปเกาะสุดท้ายด้วยนะครับกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์จึงทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วใช่ไหมล่ะครับการที่ว่าทางด้านของแชงคูดนั้นจะไม่สามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้ในตอนนี้ เป็นเพราะว่าเขาก็ไม่รู้หนทางในการไปด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขานะครับจะเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ก็ตามทีแต่การที่จะไปเกาะสุดท้ายนั้นได้นะครับไม่ใช่ว่าเด็กในขณะนั้นเนี่ยจะมีความรู้มากเพียงพอในการที่จะรู้ตำแหน่งนะครับว่าทางด้านของเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นอยู่ที่ไหนกัน อีกทั้งนะครับมันก็มีการเฉลยมาเป็นในๆเลยแหละครับว่าทางด้านของโรเจอร์นั้นที่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเขากลับไม่ได้คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาจริง ๆ เป็นเพราะว่านะครับเขาไปก่อนเวลาอันควรนะครับยังไม่ถึงเวลาที่มันเพียงพอนะครับที่ทางด้านของโรเจอร์นั้นนะครับจะสามารถคว้าสมบัตินั้นมาได้ จึงเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วล่ะครับว่าทางด้านของแชงคูดนั้นต่อให้เขานะครับจะหาหนทางในการไปนะครับเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้ก็ตามที แต่หากเวลานั้นยังมาไม่ถึงนะครับหรือว่ายังไม่ควรค่าแก่ถึงเวลาเสียทีเนี่ยไปก็ไร้ประโยชน์นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความลับต่างๆ ก็ยังไม่ถูกเปิดเผยเหมือนเช่นเคย จึงทำให้นะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วใช่ไหมล่ะครับการที่แชงคูดนั้นไม่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลและการที่แชงคูดนั้นนะครับอาจจะรู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับคำทำนายนั้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าทางด้านของโรเจอร์เนี่ยก็คือเคยไปขอคำทำนายมานะครับว่าเดี๋ยวอีกกี่ปีเนี่ยสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ซึ่งเขาก็ทำนายมาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งทางด้านของแชงคูดนั้นเนี่ยเคยพูดจากับโรเจอร์นะครับแต่ว่า เขายังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่โรเจอร์ได้พูดกับแชงคูสตอนสุดท้ายนะครับมันคืออะไรกันแน่นะครับโอเคแหละตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นข้อยืนยันที่ชัดเจนนะครับแต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าแชงคูสก็น่าจะรู้ดีแหละครับว่ายังไม่ถึงเวลาอันควรเขาควรที่จะเฝ้ารอนะครับเวลานั้นมาเสียก่อนนะครับก็คือการที่ว่าแชงคูสนั้นไปเจอเด็กคนหนึ่งที่มีความน่าสนใจเสียเหลือเกินบวกกับเด็กคนนี้นะครับก็น่าจะเป็นเด็กตามคำทำนายหรือไม่นะครับซึ่งแชงคูสอาจจะมองว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันเหมือนเสียเหลือเกินนะครับเด็กในคำทำนายนะครับที่เคยมีให้ก่อนหน้านี้จึงทำการมอบหมวกฟางชิ้นสำคัญเลยนะครับสิ่งที่เขาได้รับมาจากคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ส่งมอบต่อมานะครับให้ทางด้านของลูฟี่นะครับในการที่เป็นแรงบันดาลใจของลูฟี่ในการที่เขานั้นจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ซึ่งทางด้านแชงคูสนั้นนะครับก็คงจะมีความมั่นใจส่วนตัวสูงเลยแหละครับว่าทางด้านของลูฟี่นั้นอาจจะเป็นเด็กตามคำทำนายก็ได้เพื่อปลดล็อกนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับที่ก่อนหน้านี้กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นดันไปก่อนเวลายังไม่ใช่สิ่งที่พวกเขานะครับสามารถคว้ามาได้นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าสิ่งที่แชงคูสนั้นนะครับต้องการให้ลูฟี่จะเป็นสิ่งที่เขาคิดหรือไม่คือตอนนี้มันมองได้2มุมนะครับว่าเฮ้ยแชงคูสเนี่ยให้กับลูฟี่เป็นหมวกฟางไปเป็นเพราะว่าแชงคูสนั้นนะครับคิดว่าทางด้านของลูฟี่นั้นก็คือเป็นเด็กนะครับที่จะสามารถเป็นราชาโจรสลัดได้แต่หากเรามองอีกมุมนึงนะครับในแง่ร้ายๆเลยก็คือทางด้านของแชงคูสนั้นนะครับอาจจะคิดว่าทางด้านของลูฟี่นั้นอาจจะเป็นเด็กนะครับที่สามารถทำให้เขาก้าวขึ้นในเป็นราชาโจรสลัดได้อาจจะเป็นคนในตามคำทำนายก่อนหน้านี้แหละครับว่าที่จะเป็นคนที่เคียงคู่นะครับกับคนที่เป็นราชินีอย่างทางด้านนะครับเจ้าหญิงเงือกนะครับก็คือเป็นนิวจอยบอยนั่นแหละในการเปิดหนทางนะครับในการขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดของแชงคูสก็ได้เราสามารถมองได้2มุมเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปรอนะครับว่าเนื้อเรื่องจะสรุปว่าอย่างไรเพราะในคลิปนี้นะครับผมมาเพียงแค่สรุปว่านะครับทำไมแชงคูสนั้นถึงไม่ไปนะครับเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพื่อเป็นราชาโจรสลัดเป็นเพราะว่าถึงไปในตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเวลาอันควรนะครับในการที่เขานั้นจะขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดได้ก็ต้องรอเวลานะครับที่มันสมควรแล้วก็ถึงในตอนนั้นก่อนนะครับซึ่งมันก็จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วแหละครับว่าสิ่งที่แชงคูสทำนั้นคืออะไรนะครับและแชงคูสนั้นนะครับก็น่าจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาก็มีดีกรีในการเป็น4จักรพรรดินะครับการที่เขานะครับจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมันเป็นวิถีของโจรสลัดนะครับอย่างที่แชงคูสนั้นนะครับพยายามจะสื่อมาโดยตลอดว่าวิถีของโจรสลัดนั้นเป็นอย่างไรก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคลิปนี้เลยก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพยายามอธิบายตั้งแต่ต้นเรื่องเลยแหละครับว่าการจะเป็นราชาโจรสลัดได้นั้นจะต้องอย่างไรนะครับแล้วก็เกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นมันควรค่าหรือว่ามีคุณค่าอย่างไรกันบ้างนะครับในการที่จะไปถึงก็ฝากทุกท่านนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับคิดว่าทางด้านของแชงคูสนั้นจะสามารถนะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้หรือไม่นะครับหรือว่าทำไมการเขานั้นนะครับถึงแบบว่าไม่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเสียทีนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันทุกคนนะครับก็มีความคิดเห็นของตัวเองนะครับว่าผมอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าทุกคนนะครับก็มีความคิดของตัวเองนะครับผมไม่อยากจะทำแบบว่าทำช่องเสร็จปั๊บทุกคนจะต้องมาเชื่อช่องนี้ 100% คือทุกคนเนี่ยเอาข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับแล้วก็มาพูดคุยมาถกเถียงกันนะครับเพราะหากเราไม่พูดคุยไม่ถกเถียงกันนะครับแบบฟังผมอย่างเดียวเท่ากับว่าคุณนะครับก็จะถูกคนคนหนึ่งคือไอ้คนอย่างผมนี่แหละจูงมือจูงอะไรคุณไปนะครับคุณลองคิดเองนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมานะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะอยากให้ทุกคนนะครับลองคอมเมนต์มานะครับแล้วเดี๋ยวนะครับอนาคตเราจะทำถามตอบท้ายคลิปนะครับแทบทุกคลิปเลยเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้แน่นอนนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอยากจะให้ทำถามตอบท้ายคลิปทุกคลิปไหมนะครับเพราะว่าผมอยากจะทำนะเหมือนเป็นการพูดคุยกันระหว่างคนในช่องด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยล่ะ